สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่กับ su หกแปด นะครับ Hall Effect Keyboard จากแบรนด์ EverGlide เป็น Magnetic Keyboard ที่มี Snap Tab หรือว่า เอส โอ ซี ดี จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องรีวิวพร้อมกันครับ
และในกล่องที่เราจะได้นะครับนั่นก็คือตัวคีย์บอร์ดสายเชื่อมต่อคีย์บอร์ดก็จะเป็นสาย ยู เอส บี Type A to Type C นะครับแล้วก็ตัวดึง keycap นั่นเอง ตัวคีย์บอร์ดนะครับ body จะเป็นอลูมิเนียมนะครับขนาดของคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าดูสวยงามมีความแน่นนะครับทำออกมาได้ดีเลย ส่วนตัว keycap นะครับก็จะไม่มีเป็นภาษาไทยนะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ มียางซิลิโคนกันลื่นอยู่ทั้ง สี่ มุมนะตัวรอบๆด้านข้างนะครับก็จะมีไฟที่เป็น อาร์ จี บี ส่วนช่องเสียบสายจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวของสีนะครับจริงๆเราสามารถเลือกได้นะเผื่อใครแบบไม่ได้ชอบสีแดงนะครับก็จะมีสีให้เลือกตามนี้เลย ส่วนวัสดุของคีย์บอร์ดนะครับจริงๆก็มีให้เราเลือกเช่นกันนะครับก็จะเป็นคาร์บอนกับไฟเบอร์ก็อยู่ที่ว่าเราอยากได้แบบไหนนั่นเอง ส่วน keycap ที่เห็นเป็นลายนกฟินิกซ์นะครับสีแดงแบบนี้นะก็จะเป็นลายใหม่จากทางแบรนด์ที่ออกมานะครับเราก็สามารถเลือกได้เช่นกัน su หกแปด นะครับก็เป็น Magnetic Keyboard ตัวท็อปจากทาง EverGlide ที่มี Polling Rate นะครับอยู่ที่ แปดพัน เฮิร์ตซ์แล้วก็มี Scan Rate อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เฮิร์ตซ์แล้วก็ตัว อาร์ ที หรือว่า Rapid Trigger เนี่ยสามารถปรับได้ทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เลย ถือว่าปรับได้ละเอียดมากๆนะครับและสำหรับตัวสวิตช์นะครับตอนนี้ทางแบรนด์มีการอัปเดตหรือว่าเปลี่ยนสวิตช์ใหม่นะครับก็จะเป็นตัว เอ็ม เอ็ม Switch นะครับหรือว่า Magnetic Master Switch ที่ให้ความเสถียรต่อการใช้งานมากขึ้นนั่นเองนะครับ และเสียงของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์มีความเฉพาะตัวเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะมีความต๊อกต๊อกจริงๆเวลาเราพิมพ์นะครับซึ่งเสียงมันค่อนข้างที่จะให้ feeling หรือว่า feel สัมผัสที่ดีมากเหมือนกันนะ เออต๊อกขนาดนี้แมวยังไม่ตื่นอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วน อาร์ จี บี กันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจริงๆในส่วนนี้ก็สามารถไปเลือกเล่นเลือกปรับกันได้นะว่าเป็นแบบไหนบ้างแต่ว่าตัวไฟก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้นั่นเอง ครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของซอฟต์แวร์กันบ้างนะครับซอฟต์แวร์ที่ใช้ก็จะเป็น เอ็ม เอ็ม Panel นะครับเวลาเข้ามาก็มาปรับเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับปกติมันเป็นภาษาจีนเนอะเราก็ปรับมาเป็นอิงอันนี้ก็จะเป็นหน้าตารวมๆนะครับของตัวซอฟต์แวร์นะแต่ก่อนอื่นนะเวลาเราใช้คีย์บอร์ดครั้งแรกเข้ามาถึงก็มากด calibrate กันก่อนก็จะมีสองสวิตช์ให้เราเลือกใครที่ใช้เป็น เอ็ม เอ็ม Switch นะครับหรือว่า Master Switch เนี่ยให้มากดที่ ยู อี นะครับผมหลังจากนั้นเราก็ทำการกดทุกปุ่มเลยนะครับให้กลายเป็นสีเขียวพอมันเป็นสีเขียวครบเสร็จก็ให้กดคำว่า N นะครับคีย์บอร์ดมันจะทำการ reboot ตัวเองทีหนึ่งไม่ต้องตกใจแค่นี้ก็จะเป็นการ calibrate เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับส่วนตัวไฟก็มีให้ปรับเยอะมากๆนะครับอันนี้ก็มาลองเลือกเล่นปรับกันได้เลยว่าเราชอบแบบไหนนะครับปรับเป็นส่วนๆก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่ามีให้ปรับเยอะเหมือนกันแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็เลยไม่ได้เปิดไว้และส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนที่เราจะมาปรับ Acceleration Point หรือว่า Rapid Trigger นะครับเราก็สามารถมาปรับที่ตรงนี้ได้ซึ่งเราสามารถมาปรับ Acceleration Point นะครับหรือว่า Rapid Trigger ได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า เลยถือว่าปรับได้เยอะมากๆแต่ถ้าเรามากดตรงที่ Setting นะครับมันจะมีโหมดหนึ่งนะครับเป็น เอฟ พี เอส Enhance นะครับตอนนี้มันจะเปิดอยู่แล้วเราจะอยู่ใน Beast Mode นะครับซึ่งมันก็จะปรับได้ ศูนย์ จุดศูนย์ห้า ใช่ไหม แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นที่ Eye Mode เราจะสามารถปรับ Rabbit Trigger เนี่ยลงไปได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า อ่ะเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับว่าตัวผมที่ปรับ Actuation Point ต่ำๆเนี่ยคีย์บอร์ดเร็วขนาดไหนนะ คือเห็นปะแค่สะกิดอะก็คือทำงานแล้วอะเอาจริงๆผมว่าเราก็คงไม่ได้ไปปรับต่ำอะไรขนาดนั้นหรอกครับ แต่ข้อดีของมันก็คือถ้ามันปรับได้อิสระและปรับได้เยอะกว่าเนี่ยเราก็สามารถมาหาความเร็วที่มันเข้ากับมือเราได้ หรือว่า timing ที่มันเข้ากับตัวเราได้มากที่สุดนั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของการที่มันมีอิสระหรือว่า range ในการปรับที่กว้างมากนั่นเอง ในส่วนถัดไปนะครับก็คือ เอส โอ ซี ดี หรือว่า Snap Tap นั่นเองนะอ่ะโดยปกติเวลาเราเล่น Valo นะครับเราก็จะกด เอ ดี ในการเคลื่อนที่ตามปกติใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรากดปุ่ม A และปุ่ม D มันก็จะทำให้เราตัวหยุดอยู่กับที่ ซึ่งก็จะเป็นการทำงานปกติทั่วไปของคีย์บอร์ดอ่ะแต่ถ้าเมื่อเราเปิด Snap Tap ขึ้นมานะครับ การทำงานมันจะต่างกันตรงที่ถ้าสมมติว่าเรากดปุ่มไหนเดินทางซ้ายหรือทางขวาอยู่แล้วเรากดปุ่มอีกปุ่มนึงขึ้นมา ตัวมันจะไม่หยุดอยู่กับที่ครับ แต่มันจะทำงานปุ่มนั้นโดยทันที เอาจริงๆถามว่าฟังก์ชันนี้ดีไหมก็ขึ้นอยู่กับบุคคลอีกแล้วครับ บางคนใช้ก็อาจจะชอบแล้วก็ไม่ชอบได้เหมือนกัน ตัวโหมดเนี้ยมันก็จะส่งผลกับตัวเกม เอฟ พี เอส เป็นส่วนใหญ่ เอาจริงๆหลังจากที่ผมได้คีย์บอร์ดตัวนี้มานะ ผมก็มีโอกาสได้เอาไปลองใช้ลอง test อยู่นานพอสมควรก่อนที่จะมาทำคลิปนะครับ ความรู้สึกนะครับก็ค่อนข้างที่จะประทับใจนะกับการตอบสนองหรือว่าการทำงานของคีย์บอร์ดนะอาจจะมีติดนิดนึงก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์หน้าตามันอาจจะดูใช้ยากไปนิดนึง แต่ถ้าให้ผมพูดผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างเป็นคีย์บอร์ดที่ผมประทับใจตัวหนึ่งเลยทีเดียว ผมก็มีโอกาสได้เอาไปลองเล่นนะครับในหลาย ๆ เกม นอกจาก Valo ก็จะแบบมี Overwatch หรือว่า Marvel นะครับ ก็รู้สึกว่าเล่นสนุกมือมาก หรือว่าเอามาทำงานเนี่ย เสียงต๊อกของมันก็ให้ feeling ที่เพลินจิตเพลินใจพอสมควรเลย และสำหรับใครนะครับที่อยากได้เจ้า su หกแปด นะครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึงประมาณ เจ็ดพัน นิด ๆ นะ แล้วแต่ตัววัสดุนะครับนะก็ถือว่าราคาไม่ได้โดดเด้งหรือหรือแพงจนเกินไป ถ้าเทียบสำหรับฟังก์ชันที่เราได้มา ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มราคา ส่วนร้านที่ผมสั่งนะครับก็จะเป็นร้าน Hologium Shop นะครับก็สามารถมาสั่งกันที่ร้านนี้ได้นะครับผมบอกเลยว่าแอดมินคุยดีมากแล้วก็แนะนำดีมากๆนะครับก็สามารถมาหารายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับหรือใครอยากได้ gadget อะไรอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถมาดูที่ร้านนี้ได้เลยร้านนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับกับการรีวิว su หกแปด จาก EverGlide ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ